สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆเคยมีปัญหาในเรื่องของการ ทำการตลาดออนไลน์ เช่นการหาสินค้ามาขาย แล้วก็ไม่รู้จะขายอะไร เพราะว่ามันมีคนอื่นขายไว้เยอะแยะแล้ว การที่เราจะไปแข่งกับเพื่อนๆ เราก็ ไม่รู้ว่าสินค้าตัวที่เราแข่งเขาเนี่ยจะสู้เขาได้หรือไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นพวกดินสอเขียนคิ้ว หรือว่าพวก เจลเขียนคิ้วอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคนที่รักสวยรักงามจะต้อง รู้ว่าจะหาอย่างไรนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ในฐานะของคนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าการหาสินค้าใหม่ๆเนี่ยจะหากันอย่างไร นะ แล้วก็ในส่วนของ สินค้าที่นำเทรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สินค้าที่ ยังไม่มีคนขายมาก่อนนะครับ เราก็จะพาพวกเราให้รู้ว่าจะรู้ได้ไงว่าต้นทุนมันเป็นเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นภาชนะผืนนี้ เราอยากจะรู้ว่าท้องตลาดเขาขายราคาเท่าไหร่ เราก็ไปค้นหาตาม สิ่งที่ใน คลาสจะบอกนะครับ อย่าถือว่าสอนเลยเป็นการแนะนำก็แล้วกัน และการที่จะนำสินค้าตัวนี้เข้ามาเมืองไทยเนี่ย จะเข้ายังไง ทางผู้สอนคลาสนี้อาจจะไม่ได้บอกว่าเข้ายังไง แต่ว่ามีวิธีการไป ให้ไปดูนะครับ แล้วก็เอา concept ของคลาสที่สอนเนี่ยไปใช้นะครับ เช่น สิ่งที่เราเจอนะครับ เราเจอเนี่ย ในท้องตลาดนะ เขาทำกันยังไงเนี่ย เราก็จะพาไปดูนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่บางคนถึงทางตันนะครับ อย่างเช่นบางคนดูเรื่องของเครื่องมือช่าง ครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่ค่อนข้างได้ราคาดีนะครับ เพราะบางคนมัวแต่ขายของถูกๆเนี่ย ราคาต้นทุนที่ 281 ถึง 422 เนี่ย ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ย เราก็จะไปดูว่า ต่างประเทศราคาแบบนี้ แล้วของจริงเมืองไทยราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ย 539 329 419 สามารถตัดไม้ขนาดใหญ่ๆได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ผู้สอนนะครับจะสอนให้ท่านไปค้นหาสินค้าเพื่อแตกประเด็นนะเพื่อแตกลายท่านที่ขายสินค้าดีอยู่แล้วก็ ดีแล้วล่ะ แต่ถ้ายังขายไม่ดีนะครับเราก็จะพาท่านไปรู้จักสินค้าใหม่ๆ ซึ่งรับรองว่า ท่านจะ ถูกใจประทับใจว่าทำไมเรา ไม่รู้มาก่อน ถ้ารู้แล้วเนี่ย เราคงจะได้ เงินได้ทองเก็บมาใช้เยอะแยะ อย่างเช่นสินค้า ประเภทนี้นะครับเนี่ย ราคาเขาขายที่ 7,900 บาท แต่ต้นทุนจริงๆอาจจะเหลือแค่ประมาณสัก 3,000 บาท หรือ 2,500 บาท แล้วเราจะที่ไหนมาขายล่ะนะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะพาไปดูนะครับ เราจะสอนว่ามันขายดีจริงหรือเปล่านะครับ เราสอนว่า สินค้าต่างๆพวกนี้มันมีที่มาที่ไป นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อ คนที่นำคลิปนี้ มาให้คุณดูนะครับ ขอบคุณมากครับ